เราจะมาเริ่มจากเรื่องของเบาะก่อนแล้วกันนะครับ ปุ่มจะอยู่ตรงนี้ สมมติว่าเราจะ control ผ่านคนขับเนาะนะครับ ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บเขาจะ sync มาที่หน้าจอทันที มีไว้ปรับอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น เมื่อกี้ที่ผมคุยกับคนขับมา บางทีลูกค้า ปรับโหมดการขับขี่ แล้วมันจะมีเบาะนวดขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราอยากปิดเปิดปิดเนาะ ตรงนี้เขาจะเขียนไว้ละว่า driver seat สามารถเปิดปิดได้จากนี้ครับ massage เราก็มากดเปิดกดปิดได้เลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาก็คือ passenger ด้านซ้าย หรือว่าจะเป็นคนขับเราสามารถมาเลือกเปิดปิดระบบนวดได้จากการกดตรงนี้นะครับ หรือบางทีจะมีปัญหาเรื่องของเบาะตัวนี้ที่เคลื่อนไปข้างหลังเองอัตโนมัติ นะครับ เราสามารถกดปิดได้ มันเป็นที่ฝั่งนี้เนาะเราก็กดที่เบาะฝั่งซ้ายนะครับ เขาจะอยู่ในหน้าจออยู่ในอันนี้โหมดอันนี้ครับ Comfort Adjust ให้เรามาปิดทีเนี้ยเบาะก็จะไม่เคลื่อน นะเวลาเราเปิดปิดลงจากรถนะครับ ทำอะไรได้อีกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับเบาะทั่วไปแหละ เราสามารถเลือกปรับเบาะจากตรงนี้ หรือว่าปรับเบาะจากตรงนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับ ตรงนี้ได้หมดเลย ก็จะมี massage นะครับ ในการเปิดปิด massage ในการเปิดปิดแอร์จากเบาะนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Comfort Adjustment ก็คือการที่เบาะปรับเองอัตโนมัติ สามารถตั้งจากตรงนี้ได้เลย